มาแล้วฮะเพื่อนๆ น้ำพริกมะสัง สูตรโบราณ วันนี้น้องสาวของดิมปรุงให้กินเองเลย ถอดต้นฉบับมาจากปู่ย่าตายายเลยนะเพื่อนๆ จริงๆแล้วดีมก็ไม่คุ้นเคยสักเท่าไหร่หรอกเนาะกับรสชาติของเจ้าผลมะสังอะไรเนี่ย แต่เมื่อกี้ดีมผ่าผลเขาให้น้องนะ ไปสอยมาจากต้นด้วยตัวเอง แล้วก็ผ่าผลด้วยตัวเอง แล้วก็ได้กลิ่นแล้วดีมรู้สึกว่ามัน มันมันอินมากๆเลยเพื่อนๆ มันเป็นกลิ่นสมุนไพรอ่อนๆ มีความหอม อ่อนๆ เป็นกลิ่นที่ดีมก็บอกไม่ถูกนะว่ามันเป็นกลิ่นอะไร แต่มันเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นหอมละมุนละมุน เวลาที่ใส่มาในน้ำพริกแล้วมันมันได้รสเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวเบาๆ แล้วก็มีความหวานติดที่ปลายลิ้นหน่อยๆอะเนาะ มันก็ได้อารมณ์มากเลย แล้วก็ น้องสาวเขาก็ ทอดปลาให้ดีมด้วย เขากลัวดีมจะกินเผ็ดไม่ค่อย <laughs> เก่งอะเนาะ เขาก็ทอดปลาให้ด้วยเนี่ย ดูในภาพเอาเองก็แล้วกันเนาะ ดีมก็พากไม่ทันภาพแล้วล่ะ เนาะ เนี่ยปลาอันนี้ก็คุณน้าประสิทธิ์เนาะเอามาให้เมื่อสัปดาห์ก่อนนะ ก็แช่อยู่ใน ฟรีซนะ ฟรีซเอาไว้นะ ไข่เต็มท้องเลย เนี่ยดูหน้าตาน้ำพริกมะสังสิ มีความหอม มีความเผ็ด มีความเปรี้ยวพอดีพอดีเนาะ อร่อยมากๆเลยเพื่อนๆ เหมือนน้ำพริกกะปิทั่วๆไปนั่นแหละนะ ให้เพื่อนๆนำกะปิดีที่มีอยู่นะ เป็นกะปิเคยหรือว่ากะปิทั่วไปก็ได้เนาะ แล้วก็นำไปใส่ใบตองปิ้งไฟให้หอมๆก่อนเนาะ แล้วก็เริ่มโขลก กระเทียมนะ ใส่หอมแดงด้วยนะ กระเทียมแล้วก็หอมแดงนิดหน่อย แล้วก็พริกขี้หนูสวนนะ ที่เรามีนั่นแหละ พริกที่เรามีนั่นแหละ <laughs> ใส่ไปเผ็ดมากน้อยอะไรก็พอประมาณกับที่เราชอบเนาะ ก็โขลกให้เข้ากันให้ละเอียดเลยนะ แล้วก็ใส่ มะสังลงไป มะสังก็ผ่าครึ่งลูกแล้วก็ใช้ช้อนตักเอาแต่ส่วนที่อยู่ด้านในก็คือส่วนที่มีมาเป็นเมล็ดของเขาอะใส่ลงไปแล้วก็โขลกแล้วก็ชิมความเปรี้ยวให้ได้รสชาติเปรี้ยวตามที่เราพอใจเนาะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาดี น้ำตาลปี๊บ เนาะ แค่นี้เนาะ ก็ เติมน้ำ ต้มสุกอะให้อุ่นๆลงไปนิดนึงเพื่อเพิ่มความ เหลวของน้ำพริกนะ ปรับความเข้มข้นให้เขานั่นแหละนะ ก็แค่นี้เราก็จะได้น้ำพริกมะสังที่มีรสชาติอร่อยมากๆ มีความกลมกล่อมนะ ความเปรี้ยว ความหอมที่เป็นความหอมพิเศษเฉพาะของน้ำพริกมะสังเขาเลยอะ่ะ อ่า แล้วก็มีความเปรี้ยวละมุนละมุนที่รู้สึกว่า มัน มัน มันอร่อยอ่ะ มันอร่อยแล้วมันก็ได้รสแบบ แบบโบราณโบราณนิดๆ มีความเป็นสมุนไพรหน่อยๆ มันได้อารมณ์เหมือนเราได้กินของดีอ่ะ เหมือนเราได้กินของดีที่ปู่ย่าตายายเราสั่งสอนมาให้กินเนาะ ผักก็จะเป็นผักต้มสุกก็ได้นะ หรือว่าผักดิบผักสดก็ได้แล้วแต่ที่เราชอบเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็ ปลานะ ถ้ามีปลาก็มีปลาทอด มีไข่เจียว มีหมูทอด หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆชอบชอบอะ เอามา เอามาแนมกันได้เนาะ มันก็จะได้รสชาติที่ดีแล้วก็เจริญอาหารได้มากขึ้นเพื่อนๆ มะสังนะเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่เนาะ แล้วก็มีอายุนานนะ มีอายุนานเป็นร้อยปีเลย แล้วก็ปลูกนี่กว่าเขาจะติดผลก็ใช้เวลาหลายปีอยู่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ลำต้นเขาจะมีหนาม แต่เวลาต้นที่เขาแก่ๆหนามเขาก็จะหดสั้นลงเนาะ ก็ติดผลปีละหนึ่งครั้งเนาะ แล้วก็ผลของเขาจะมีลักษณะกลมๆผิวด้านนอกจะเป็นลักษณะแข็งมากๆเลยนะ ด้านในเป็นเมล็ดนะ แล้วก็มีเนื้อ แล้วมีรสเปรี้ยวนะ มีรสเปรี้ยว เปรี้ยวอ่อนๆนะ เปรี้ยวแบบอร่อยนะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีกลิ่นหอมเฉพาะนะ แล้วก็มีสรรพคุณมากมายหลายอย่างเลยเนาะ เพื่อนๆลองไปค้นดูเอานะ เรื่องราวของมะสังนะ อ่ะ วันนี้ดีมก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวมันจะยาวไปนะเพื่อนๆ ดีมจะไปกินน้ำพริกแล้ว เดี๋ยวดีมจะขยำข้าวให้อร่อยไปเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวดีมกินเผื่อนะ ใครมีต้นมะสังหรือว่ามีผลมะสังอยู่ก็จัดการตำน้ำพริกมะสังรับประทานกันได้เลยเพื่อนๆ ดีมไปละ